แต่มันก็จะเป็นข้อเสียมหาลัยควรปรับปรุงนะคะ อันนี้เอาจริงๆอันนี้แบบฝาก ดับบ่อยมาก ดับเก่งมาก เป็นอะไรเบิร์นก็ไม่รู้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับโอปอในช่องสมา แก๊ง Channel นะคะ หลังจากที่ เราห่างหายกันไปนานมาก วันนี้เรากลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะมีน้องใหม่เข้ามา วันนี้นะคะโอปอก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ 10 สิ่งที่ควรที่จะรู้นะคะ ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในหอใน ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาเพื่อที่จะมาอวยมหาลัยนะคะ หรือว่าเราจะมาแบบบัฟมหาลัยมาทำให้มหาวิทยาลัยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ อันนี้เป็นการแบบว่าแชร์ประสบการณ์โดยตรงเนาะที่เราอยู่มาที่นี่มา 3 ปีว่าเราเจอสิ่งดีๆอะไรบ้าง หรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบมหาลัยควรปรับปรุงสำหรับคุณภาพชีวิตของเด็กอะเนาะ โอเคค่ะ งั้นเล่าให้ฟังเลยนะคะ เราจะเป็นการพูดข้อดีข้อเสียสลับกันไปเนาะ ข้อแรกเลยนะคะ ข้อดีของหอในเนี่ยก็คือราคาถูกค่ะ ถูกมากเลยนะคะ เขาจะเก็บค่าหอเนี่ยเป็นเทอมนะคะ เดี๋ยวเราขอยืมข้อมูลจากเพจหอพักนักศึกษามทสนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นเด็กใหม่นะ ยังไม่ไปกดติดตามเพจก็ไปกดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลที่น้องๆควรที่จะรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าสมัครหอวันไหน จ่ายค่าหอวันไหน หรือว่ารายงานตัวเข้าหอได้วันไหนนะคะ เขาก็จะแบบว่าบอกหมดเลย ในเพจนี้นะคะ แล้วก็ มีบอกด้วยว่าราคาหอพักอะมีเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ การเก็บเงินค่าไฟค่าน้ำเลยนะคะ คิดยังไงนะคะ ก็ไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแบบบอกคร่าวๆแล้วกันเนาะว่า ราคาหอที่ว่าถูกเนี่ยคือเท่าไหร่นะคะสำหรับห้องน้ำรวมนะคะ ก็คือถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็น 1-6 นะคะ ถ้าเราพักกัน 4 คนเนี่ย ราคา 2,200 บาทต่อภาคเรียนค่ะ ซึ่งก็คือแบบ ว้าว ถูกมากถ้าแบบหารมาเป็นเดือนนะเพราะว่า 1 ภาคการศึกษานะคะ ก็จะมีประมาณ 3 เดือนได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหอชายก็จะอยู่ที่หอ 7-12 นะคะ ที่เป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำรวมนะคะ จะพักได้ 3 คนค่ะ ส่วนหอหญิงจะพักได้ 4 คนนะคะ เพราะฉะนั้นหอชายเนี่ยก็จะอาจจะแพงกว่าหอหญิงนิดนึงนะคะ ก็คือคนละ 2,900 ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัวก็หมายถึงว่ามีห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนนะ ห้องน้ำในตัวเนี่ยทั้งหอหญิงแล้วก็หอชายนะคะ จะอยู่ได้ห้องละ 3 คนนะคะ แล้วก็จะเสียค่าห้องคนละ 3,100 บาทต่อเทอมค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเป็นราคาที่แบบดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากอยู่ห้องแอร์นะคะ หอในก็มีห้องแอร์นะคะ หอ 18 ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า แยกชายหญิงไหมนะคะ อันนี้ลองไปติดตามดูในเพจเนาะแต่ว่าเรารู้ว่าเพื่อนเราเป็นผู้หญิงอะ่ะเขาไปพักหอ18นะคะ ซึ่งเป็นหอปรับอากาศ หรือว่าเขาจะเรียกว่าแบบแต่ก่อนเขาจะเรียกว่าหอพักแพทย์อะไรเงี้ย จะอยู่ในห้องละ3คนนะคะ ถ้าเป็นนักศึกษาธรรมดาเนี่ย ก็จะตกคนละ 6,500 บาทต่อภาคการศึกษาเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นแพทย์นะคะก็จะเป็น ราคาคนละ 7,800 บาทค่ะ ส่วนรายละเอียดอะไรนะคะ ก็สามารถไปดูได้ในที่ เพจหอพักนักศึกษามทสเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อที่2จะเป็นข้อเสียนะคะ ก็คือพอเป็นหอในใช่ไหมคะ อิสระในการเข้าออกอย่างเงี้ยก็จะน้อยกว่าการที่อยู่หอนอก ก็คือหอในจะมีเวลาเข้าออกนะคะ คือหอจะปิดตอนเที่ยงคืน ส่วนเวลาสอบจะเป็นตี 2นะคะ หมายถึงว่าเราออกไปข้างนอกไม่ได้อะถ้าแบบมีเหตุฉุกเฉินอะไรที่ต้องออกไปเราก็ต้องไปทำเรื่องที่หอ4นะคะ ส่วนหอจะเปิดตอนตี 5:30ค่ะ หมายถึงว่าถ้าเกิดน้องๆอ่ะอยู่ข้างนอกเงี้ย แล้วเราจะเข้าหอเนี่ยเราเข้าได้นะคะ แต่ต้องอาจจะมีแบบการเซ็นชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่มาตรการหอนะคะ แต่ว่าเราออกไปไม่ได้นะคะ อย่างเช่นถ้าแบบ หิวอย่างเงี้ยตอนกลางคืน ออกไปซื้อของได้ไหมตอนตี 3ส่วนใหญ่ป้ายามเขาก็จะไม่ให้ออกนะคะ ต้องรอแบบว่าหอเปิดก่อนถึงจะออกได้เนาะ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเงี้ยเราไม่ต้องแบบว่าฉันจะไปนอนที่ไหน ฉันต้องนอนใต้หอหรือเปล่าอะไรไม่ต้องนะคะ เข้ามาเลยนะคะ หอแบบว่า เข้าได้แต่ว่าออกไม่ได้นะคะ เพื่อแบบความปลอดภัยของนักศึกษานะคะ ซึ่งก็คือมันอยู่ในข้อดีข้อที่3นั่นเองนะคะ ที่หอเนี่ยมีป้ายามดูแลค่ะ ต่อให้เราจะกลับมาดึกแค่ไหนเราสามารถเข้าหอได้นะคะ ไม่ต้องไปหาที่พักพิงที่อื่นเนาะแต่แค่แบบออกไม่ได้เพราะว่าแบบด้วยเรื่องความปลอดภัยด้วย ดึกดึกดื่นดื่นเป็นผู้สาวอะเนาะออกไปข้างนอก มันก็ต้องมีเหตุจำเป็นนิดนึงแบบคุณพ่อคุณแม่ฝากเอามาไว้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เรื่องของแบบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็นอกจากมีป้ายามนะคะ ที่จะแบบดูแลความเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีป้าแม่บ้านด้วยที่แบบทำความสะอาดแบบด้านนอกอะไรเงี้ยแล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ถ้าเป็นห้องน้ำรวมนะคะ แล้วก็บริเวณพื้นที่ส่วนรวมต่างๆนะคะ เขาก็จะทำความสะอาดให้อย่างเช่นหน้าห้อง โต๊ะอ่านหนังสือแบบพวกห้องอ่านหนังสือหรือบริเวณรอบหอเขาก็จะทำความสะอาดให้เราก็จะรู้สึกว่าแบบ สะอาดจังเลยน่าอยู่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อเสียข้อต่อไปนะคะ ก็คือไฟดับเก่งมาก ถ้าฝนมาเนี่ยเราต้องแบบว่ามีการเตรียมพร้อมและต้องมีชาร์จแบตเติมเน็ตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไฟอาจจะแบบดับได้นะคะ ซึ่ง อันนี้ก็แปลกใจนะเพราะว่าตอนที่เข้ามาปี1ปี2เนี่ยไม่ค่อยเจอ พอรู้สึกช่วงหลังๆอะเริ่มปี3เนี้ยก็คือช่วงนี้นะคะ ช่วงแบบปีนี้แหละก็คือแบบ ดับบ่อยมากดับเก่งมาก เป็นอะไรเบิร์นก็ไม่รู้นะคะ ก็คือแล้วมีวันหนึ่งอะดับช่วงสอบ นี่ก็แบบไม่ได้อ่านหนังสือไว้คิดว่าแบบ one night miracle ช่วยคุณได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคืนนั้นไฟดับ แกไฟดับคิดออกปะหนังสือยังไม่อ่านสักตัวเลยแล้ววันรุ่งขึ้นต้องสอบตั้งแต่เช้าอะ สิ่งที่ฉันทำได้นะคะก็คือการตากฝน ไปในที่ที่มีไฟเพื่ออ่านหนังสือซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่แบบ เราแจ้งมหาลัยหลายครั้งแล้วนะแบบทุกครั้งที่ไฟดับเนี้ยเราก็แบบกด SOS นะคะ เพื่อแจ้งเลยแบบเกิดเหตุไฟดับอะค่ะช่วยแก้ให้เร่งด่วนหน่อยได้ไหมคะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแล้วทางมหาลัยนะคะจะมี LINE SOS นะคะเอาไว้แจ้งแบบว่าเรื่อง เหตุฉุกเฉินแบบถ้าอยู่หอในของพังเนี้ยก็แบบแจ้ง SOS ให้เขามาซ่อมนะคะหรือว่าเจอเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะใน LINE เดี๋ยวก่อนยังเมาเรื่องไฟดับไม่เสร็จ ถึงไหนแล้วเนี่ยคือมันก็จะมีที่ที่ดับกับที่ที่แบบไม่ดับอย่างน้อยแบบว่ามหาลัยก็ทำให้เราอุ่นใจโดยการที่ถึงแม้ว่าไฟหอจะดับแต่เรียนรวมไฟยังไม่ดับนะคะแต่เผอิญวันนั้นน่ะฉันก็แบบฝ่าฝนไปตัวเปียกอย่างงู้นอย่างนี้ถือคอมถือโทรศัพท์ถือ iPad ไป สุดท้าย พอไปถึง คุณเพื่อนโทรมาบอกที่หอไฟติดแล้วนะอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นความรู้สึกแบบ หงุดหงิดอะคือไฟอะดับไม่นานแต่ เธอดับอะเข้าใจป่ะฉันก็ต้องแบบว่า ดิ้นรน เพราะว่าอีนี่ยังไม่อ่านหนังสือไงก็แบบต้องดิ้นรนหาที่อ่านหนังสือแล้วมันก็เลยเป็นความแบบหงุดหงิดใจว่าแบบเธอดับทำไมอะ แต่ก็มันไม่ดับนานขนาดนั้นนะคะไม่มีวันไม่เคยดับข้ามคืนนะเนาะโอเค แต่มันก็จะเป็นข้อเสียมหาลัยควรปรับปรุงนะคะอันนี้เอาจริงๆแบบฝากขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านหนึ่ง ฝากไปบอกผู้เกี่ยวข้องนะคะหนูขอร้องนะคะช่วยแก้ปัญหาไฟดับให้หนูหน่อยต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องเวลาที่เราอยู่หอในใช่ไหมคะเราก็จะแบบ มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนในหอเยอะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะถือเป็นข้อดีเนาะแบบได้รู้จักคนเยอะเวลาเราเดือดร้อนอะไรเงี้ยมันก็สามารถช่วยเหลือกันได้นะคะอย่างเช่น ถ้าสมมติว่า เรากำลังจะไปเรียนสายแล้ว รถเสีย เพียงแค่เราส่งเสียงไปนะคะแบบเราขอไปด้วยได้ไหมคะต่อให้เขาจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเด็กหอเดียวกันไปด้วยกันได้ดิวะหรือว่า feel แบบ เรียนหนังสือด้วยกันอันนี้เป็นแบบว่าประสบการณ์ส่วนตัวที่รู้สึกว่า happy มากรู้สึกโชคดีมากที่มาอยู่หอในนะคะก็คือสมัยตอนปีหนึ่งอะวิศวะเขาจะเรียนรวมกันก่อนใช่ไหมคะเขายังไม่แยกสาขาแล้วเขาก็จะมีความแบบ เรียนวิชาเดียวๆกันอย่างเงี้ยแบบฟิสิกส์เคมีก็จะเรียนเหมือนกันทุกสาขานะคะแล้วก็จะมีวิชาเขียนแบบที่เป็นเขียนแบบหนึ่งเอาไว้เขียนแบบมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้เรียนรวมกับแบบ เพื่อนบ้านสาขาอื่นแล้วคราวนี้เราก็รู้สึกว่าแบบ ฉันทำไม่ได้ฉันต้องการความช่วยเหลือฉันก็แค่เอาการบ้านออกมากางในที่สาธารณะแล้วก็แบบทำเป็นแบบทำเชิงบ่นว่าแบบทำยังไงทำไม่ได้เลยแล้วพอแบบมีเพื่อนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ปีเดียวกันอะไรเงี้ยอยู่ปีเดียวกันแล้วก็มีความแบบว่าเธอเรียนวิชานี้หรือยังอย่างเงี้ยแล้วก็เราอาจจะถามเขาได้สุดท้ายแล้วเพื่อนแบบมีความติวให้มาติวให้กันแบบเนี้ยถึงแบบถึงตี 3ตี 4เลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ทัดใจอะนะมันก็คือเป็นเรื่องของแบบ connection ที่มากขึ้นทุกวันนี้เราก็ยังคบกับเพื่อนกลุ่มเหล่านั้นอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแบบแก๊งเดียวกันเนี้ยแต่เจอกันก็จะมีทักทายกันบ้างถ้าอยู่หอในแบบเนี้ยบางทีเราหิวข้าว แล้วเพื่อนออกไปพอดีเราก็จะมีความแบบว่าเฮ้ยฝากซื้อข้าวหน่อยได้ป่ะเวลาเพื่อนไปไหนเงี้ยอย่างเช่นเพื่อนแบบ มีคนนึงไปเซเว่นมีคนนึงไปเดอะมอลล์มีคนนึงไปเทอร์มินอลอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนหอในนะก็คือไม่ใช่แก๊งเดียวกันนะแต่แบบรู้จักกันเนี้ยก็จะมีความแบบว่าเฮ้ยเซเว่นเราฝากซื้อแมสได้เปล่า เฮ้ยเธอไปเดอะมอลล์ ฝากซื้อ KFC ได้เปล่าเฮ้ยเธอไปเทอร์มินอลหรออยากกินผัดไทยจังฝากซื้อได้เปล่าอย่างเงี้ยมันเป็น feel แบบ อบอุ่นนะมันเหมือนแบบว่าอยู่กับคนครอบครัวใหญ่อะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบว่าพอมีเพื่อนเยอะใช่ปะ มันก็จะเป็น feel แบบเสียงดัง หอในนะคะข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องไม่เก็บเสียงของมันไม่ซึมซับเสียงมากพอเสียงมันจะออกไปข้างนอกเว้ยแล้วแบบอย่างโอบอกเงี้ยนั่งอยู่โต๊ะนี้ใช่ไหมคะเปิดเพลง ติดหน้าต่างทางเดินได้ยินนะก็คือแบบได้ยินเลยถ้าไม่ใส่หูฟัง ถ้านั่งคุยกันอยู่หน้าห้องเนี้ยหรือว่าอยู่ชั้นล่างอยู่ตรง ไม้หินอ่อนข้างหน้าข้างล่างอะเนาะ คุยทีได้ยินทั้งหอนะคะแบบเสียงมันจะก้องแบบ ก็คือหอไร้ซึ่งการซึมซับเสียงนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าเราแบบแก้ปัญหาได้นะเรื่องแบบนี้มันเอาม่านมาติดสิเอาของมาเยอะๆอะไรก็คือจะซอฟเสียงได้ต่อไปนะคะเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งที่เราก็ได้พูดไปแล้วที่หอนะคะมีที่นั่งทำงานที่เป็นส่วนรวมเยอะมากเลยนะคะมีห้องอ่านหนังสือ แล้วก็ชั้นล่างมีห้องติวด้วยนะคะอันนี้เฉพาะหอ4 5 6นะคะแล้วก็คนนอกเข้าได้ด้วยเพราะว่าเป็นบริเวณใต้หอเนาะ แต่ว่าบริเวณในตัวหอนี้คือขึ้นไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่หอนี้ อ๋อแล้วมันก็มีแบบมีน้องมีคอมเมนต์ที่แบบว่าอยากจะให้เราทำคลิปรีวิวหออื่นๆนะเนาะเราก็อยากจะทำให้นะแต่แบบ เราขึ้นหอเขาไม่ได้ไงเธอเราเป็นเด็กน้อยที่เพิ่งเข้ามาเราก็อยากจะรู้นะว่าข้างในมันเป็นยังไง แล้วก็แต่ละหอมันก็จะมีความแบบภาพแบบบรรยากาศมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะ เราจะทำยังไงดี เอาไว้ถ้าเรามีโอกาสนะคะเราก็จะแบบคนที่อยู่หอในนั้นอะ เป็นคนรีวิวดีกว่าเนาะต่อไปก็จะเป็นข้อเสียอีกข้อนึงนะคะก็คือพอมาอยู่หอในเนี่ย คนก็จะเยอะใช่ไหมคะ อินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยดี เป็น feel แบบ บางทีก็ แรงจนใจหาย บางทีก็ หายจนใจบาง หายไปเลย เฮ้ยแต่ว่าเราก็ลงทะเบียนโดยใช้เน็ตหอนะคะก็ใช้ได้นะ แบบสมัยลงทะเบียนเรียนอะ ก็ใช้เน็ตหอมันก็ใช้ได้ แต่คือบางทีอะเราแบบนอนดูซีรีส์อยู่อะแกแล้ว มันหายไปเลยอะ มันแบบ มันหายไปอะ มันหายไปไหนก็ไม่รู้มันแบบมันหายไปเลยอะบางทีนั่งเรียนอยู่นะก็จะแบบ ถ้าจะหายไป เราไม่เรียนแล้วก็ได้อะไรเงี้ยวิงวอนนะคะอีกเรื่องนึงนะคะมหาลัยนะคะ ช่วยเลือกโปรเน็ตดีๆหน่อยได้ไหมคะก็คือมันจำเป็นนะคะกับการที่แบบเราต้องเรียนนะเนาะฝากเรื่องไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้าอีกเรื่องแล้วนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็มาพูดเรื่องข้อดีข้อนึงก็คือใกล้แหล่งที่กินอย่างเงี้ยก็คือแบบใกล้ประตู4นะคะใกล้ประตู1ไปได้แล้วก็โซนหอในอ่ะติดเซเว่น ไม่อดตายแน่นอนเซเว่นก็คือเปิด24ชั่วโมงนะคะแต่เราออกหอได้ไม่24ชั่วโมงนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นไงแบบหิวแบบว่าจะตายแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยไปทำเรื่องที่หอ4ขอออกก่อนเวลาเพราะว่าแล้วก็หมายเหตุจำเป็นก็คือหิวจนไส้กิ่วไปหมดแล้วค่ะแม่อย่างเงี้ย เขาก็แล้วแต่ว่าที่ปรึกษาเขาจะพิจารณายังไงนะคะแต่รับรองว่าไม่อดตายนะคะแล้วก็โอ้ยคือหอในมีเครื่องซักผ้าด้วย แต่ข้อเสียก็คือ เครื่องซักผ้าอยู่ชั้น1ค่ะ แล้วคนบางคน เช่นคนนี้อยู่ชั้น3เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่ ต้องถือตะกร้าผ้าใหญ่มาก เดินลงไปถึงชั้น1ก็คืออันนี้ก็คือข้อเสียนะคะแล้วก็ เครื่องกรอกน้ำอะไรเงี้ยมี แต่อยู่ชั้น1เวลาที่เราจะซื้อน้ำ ฉันก็ต้องแบกขึ้นมา ทุกวันนี้มีกล้ามแล้วนะคะ มีกล้ามแล้วเพราะว่าแบกทั้งตะกร้าผ้า แบกทั้งขวดน้ำ นี่ถือเป็นข้อเสียได้ไหมว่ามันมีบันไดอะโอเคค่ะอันนี้ก็เราก็ได้พูดแบบว่าข้อดีข้อเสียไปแล้วนะคะเรารู้สึกว่า10ข้อที่เราพูดไปเนี่ยมัน เป็น10ข้อที่มีความจำเป็นนะคะที่น้องๆที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่เนี่ยควรที่จะต้องรู้นะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจอะเนาะแล้วเราก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็ จะแบบ จะเป็นประโยชน์แล้วก็จะช่วยให้หลายๆคนตัดสินใจได้แบบเร็วขึ้นสำหรับใครที่แบบยังลังเลอยู่ว่าเราจะอยู่หอในดีไหมหรือว่าอยู่หอนอกดีนะคะก็ถือว่าให้คลิปนี้ช่วยตัดสินใจแล้วกันนะคะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายแล้วก็หวังว่าเราจะเจอกันในหอในนะคะขอบคุณค่ะ